ยามลมโชยโบกโบยพัดมา มันสุขอุราเหลือเกิน
ใช่ลุง
มองไปทางใด ก็แสนเพลิดเพลิน ผู้หญิงทำเมินทำไมมอง ผมจีบผู้หญิง ก็เพราะชอบกัน ถ้าผมจีบได้นั้นก็จะจูบเสียให้ ผมโดนเททิ้ง เธอคงชอบใจ
ใช่ลุง
ผู้หญิงหลายใจผมไม่เอา ผู้ชายอย่างผม ไม่หล่อก็จริง แต่พาหญิงอย่างมึงกูไม่มอง ไปเถอะน้อง อีส้นตีน คือสวยดีผมไม่เอาคุณหรอก กูรักมึงมึงไม่รักกูละอีสัตว์อี เกิด อีดอกทอง อีส้นตีน อีหอยผัดเผ็ดละอีเห็ดต้มยำหมดพลังเนี่ยอีหมอยลุงลังละอีเห็ดแช่เย็น
Oh my god.
เรื่อยเรื่อยมาเรียงเรียงเอาหัวผาดเตียงเอาขาผาดบ่า หนึ่งคนมันมีหลายท่าแต่สงสารหมามันมีท่าเดียว หอยฟิตฟิต ต้องหอยสวนผึ้ง หอยดูตะลึง หอยชัดน้องหมี หอยอัปรี ต้องหอยเขาสน หอยดูอดทน หอยเด็กลาดลี หอยฟิตฟิต ต้องหอยห่วยทรายหอยกินแล้วตาย หอยเด็ก pawai
หรือไอ้หน้าหอย
หมดพลังและอีหมอยลุงลังและอีเห็ดแช่เย็น ได้แค่ทีเดียวยังไม่เสียวถึงใจ จากใจ ของพวกผู้เด็กโอรสโอชาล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 าเด็กโอชาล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 า เด็กโอชาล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 า
รู้อย่างแกมันไอหื่นไอลามก
อุตะ
เฮ้ย อยู่แถวๆนี้
หลังจากที่กูขึ้นบขส ลงรถที่กทมสุดท้ายแล้วกูก็ได้ไปพากหนังกับพทม
อุตตาพันธมิตร
พากทำไมมึง
เป็นบริษัทคู่แข่งกัน
เรื่องมึง
เลย
ชิคไห่นี่มึงแหลกเข้าไปแล้วเหรอเนี่ย
นี่ได้แล้วหนึ่ง
ไปโตแล้วครับเมื่อกี้ มันนับหลุดไปหนึ่ง
มาถึงที่กันขนาดนี้ ทำไมจัดให้ก็ไม่ใช่อาจารย์แล้ว เอาไปกินแล้วกันนะ เอา
ขอตะกลับ
ยอดจริงๆอาจารย์
เฮ้ยเขาห้ามตกปลานะ
โอ้ยพี่แผนโอ้ย
นี่เขาห้ามตกปลาไหมพี่
โอ้ my god
หักเบ็ดทิ้งเลย
สัตว์เดี๋ยวตกแม่งเลย
ไอ้ไอ้ตรงนี้
เจ้านี่กับว่าธรรมดาเนาะ โคตรใหญ่เลย
โจนี่เขาห้ามตกปลา
เฮ้ยมึงอะไรของมึงเนี่ย
ตกได้ไง
วันนั้นลองเขียนบอกว่าตกได้
จบไหม
ใจหมาเหรอจ๊ะ อุ้ย
น่ารักนะเนี่ยน้อง
บ้าไอ้นี่ก็ตีจังเลย
สี่ห้าทุ่ม ทีเราไปแจ้งแม่งก็ทำเฉย ใช่มา
ใช่ใช่ เก้าโมง
คืนแม่งแอบมากันดีไม่ดีมันพูดไอ้ม้านั่นนายโยง
ผมคิดว่ายังเดียวกันด้วย
แอบพูดมานู่นนะสามสี่ทุ่มมันมา
คนละเป้าหมาย
นั่งดู
โอ้โหเอ็งนี่เข้าใจอะไรยากจริงๆเลยนะปัญหาเยอะจริงๆ
โอ้โห ตัวรุ่นนี้แหละ ไม่ซีเรียส
น่ารักจริงๆนะครับ
มาคนเดียวผมชอบโฉบเฉี่ยว ผมมาคนเดียวชอบโฉบเฉี่ยวไปมา ผมมาคนเดียวผมไม่ใช่คนบ้า แค่มีลีลาคล้ายคนบ้าหน่อย
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
มองอะไร มองอะไร
ก่อนหน้านี้ผมกลัวมาเสมอว่า ผมจะไม่มีวันได้กลับไปในที่ที่ผมเคยมาอีก แต่หลังจากวันนี้ ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง